สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galactic Peace Studio นะครับผมวันนี้เรามาเล่นเกมอยู่กับ LEGO Star Wars The Skywalker Saga นะครับผม Oh my god ล่าสุดนะครับผมเราเพิ่งไขปริศนาแล้วก็ ในห้องสมุดนะครับผมของ วิหารเจไดและเราก็ได้ภารกิจหนึ่งก็คือไปตามหา holocron นะครับผมเดาได้เลยว่าคนที่ขโมยไปคือ เบนนะครับผมนักล่าเงินรางวัลคนหนึ่งนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปหา holocron นะครับผมเพื่อที่จะได้ไปเอาไคเบอร์เพื่อมาแลกเป็นไคเบอร์นะครับผมซึ่ง เกมนี้ภาคนี้ตอนนี้นะครับผมใน episode นี้เราจะตามหา holocron อย่างเดียวนะครับผมโอเคเดี๋ยวใน EP ถัดไปเราจะไปหาไคเบอร์ต่อในดาวดวงอื่นนะครับผมโอเคโอ้มีหลายโปรเจกต์ยาวแน่ไอ้เหี้ย โอเคสำหรับวันนี้เราก็จะไปหา holocron นะครับผมก่อนที่เราจะไปหา holocron นะครับผมก็ช่วยกดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่อง Galactic Peace Studio ให้ครบ ยอดติดตามถึง 1,000 หรือกดไลค์ให้ถึง 1,000 ไลค์นะครับผมหรือติดตามให้ถึง 1,000 Subscribe นะครับผมเพื่อที่จะได้มีตอนสนุกๆแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับผมสนุกกับ LEGO Star Wars The Skywalker Saga นะครับผมโอเคนั้นเราไปกันเลยดีกว่าไป เปลี่ยนร่างก่อนไอ้เหี้ยเราเป็นนักล่าเงินรางวัลเราก็ต้องเปลี่ยนร่างก่อน เปลี่ยนร่างนี่ไง ตามล่าเลย เอาล่ะต้องไปตามล่า holocron ซึ่งไอ holocron นั่นน่ะแม่งอยู่ไกลแน่ๆแน่ๆประเด็นอะ
We're an independent droid taxi service.
ไป
No apps, no drivers, no problem.
อยู่ในเมืองนี้เหรอ จัดไป
Won't take you too long. Just sit back and relax.
<laughs> เมืองแห่งความเสเพลเอ้ยเมืองแห่งความสนุกสนานนี่เหี้ย ยานโกส แม่งอย่างดีบอกรายละเอียดอย่างดีเลยนะครับทุกครั้งที่มีหน้าดาวน์โหลดนะครับผมมันก็จะเป็นแบบว่า เป็นยานเลโก้เนาะแต่ยานเลโก้เนี้ยมันก็บอกสรรพคุณของยานแต่ละลำนั้นด้วยนะครับผมมีความสามารถอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ผมชอบ Star Wars แบบนี้นะครับผมมีข้อมูลอะไรเยอะแยะมากมายแล้วเราต้องสืบด้วยนะครับผมแต่ตอนนี้เรามาสืบหา holocron ใครขโมย holocron ไอ้สัตว์ คุยคนนี้เลย คุยไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้
You're the second person today to ask me about holocrons. Like I told that bounty hunter,
Secret today I asked me holocron like I told the bounty hunter if they you
they ain't deciphered. They ain't worth anything to me or anyone.
anyone.
She looked real mad after that. Said she was gonna try out.
She โอ้ผู้หญิงเหรอโอเคโอเคดูเหมือนเราจะได้ตามหาละ เฮ้ย
I'll take your broken droids.
เฮ้ย
I give better prices than the Jawas.
อาเจได Black Market Holocron เงียบๆนะ Keep your voice ตลาดมืด holocron อ่ะเฮ้ย เงียบๆดิ เบาเสียงลงหน่อย หมายถึงเงียบเงียบเงียบๆอ่ะ ระวังเสียงง่ายด้วย มีคนกำลังพยายามซื้ออ่ะอยู่ในร้านนั่นน่ะลองไปดูดิ ในอย่างนั้นเหรอลองดูหน่อยดิ ในนี้อย่างนั้นเลย อันนี้เราได้ยัง ใช่กูอยากรู้ว่ากูได้ยัง
Hello, I am C-3PO. How may I be of assistance?
Confirmative ได้แล้ว โอเคเราได้แล้ว
I am here on Jedi business.
ไม่มีในนี้ไม่น่ามีอะไร ใช่ในนี้ไม่น่ามีอะไร ใช่ในนี้ไม่มีอะไรโอเคออกไปดีกว่า มันถึงหมายถึงไอ้คนนั้นหรือเปล่าถ้าหมายถึงคนนั้นก็คือไม่ใช่ละ เรามาถามถูกคนด้วยประเด็นอะ มันไปอยู่ที่มอส เอสปา มันไปที่มอสเอสปาแล้ว ไอ้เหี้ยเราต้องกลับไปที่ดาทาทูอีน โอเค ก็ไปสิครับไปที่ทาทูอีนเลยแล้วก็ไปลงที่มอสเอสปาไปเลยครับขับยานไปเลยวู้ฮู้ ไง ชนยานนี่คือมึงหานะเนี่ย <laughs> ตามล่าหา holocron <laughs> เย็ดเคกไม่ธรรมดาเนี่ยวึงตื่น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 เนี่ยทาทูอีนเมืองมอสเอสปา ขี่แวมป้าไปขย่มปัตตภี <laughs> เอาล่ะเราจะไปหาของกันนะ นี่คือภารกิจของเจได โอ้โหมึงเลียงแสงขนาดนี้ ก่อนไป เฮ้ย อยู่ตรงนั้นเหรอ เฮ้ยมึงอยู่ในตรงที่กูแม่งเปิดพอดีนะ เฮ้ยเธอ
I overheard a bounty hunter get into a big...
I overhear the body hunter getting in a big fight.
Oh, you're interested.
Oh, you are interesting.
If I heard right, the next stop was somewhere called
You know Blue Planet Brahu
Seed on Planet Bluff.
Brahu. โอ้ ฮะ ไปไหนวะ โอ้ยโอ้ป้านูติดต่อกันมาแล้ว กลับไปที่ยานเหรอ กลับไปที่ยาน โอเคเรากลับไปที่ยานนะ กลับไปที่ยาน ขึ้นยานไปที่ดาวบราฮูบราฮูบราฮู motherfucker ฮูที่ไหนวะ โอเค ไปที่นาบู ไม่ใช่บาฮูมันคือนาบู oh my god ปวดหัวเลย โอ้โหเราไปนาบูก็คือเราจะได้ไปเก็บไคเบอร์ที่นั่นจังๆเลยนะครับผม <laughs> มาไป โอ้ในตัวเมืองหรือเปล่าเนี่ย ว่าในตัวเมืองก็แหละถ้ามึงจะซ่อนมึงเอา holocron ไปขนาดนี้ ไอ้เหี้ยขับยานไปเลย นี่เงี้ยนั่นเงี้ยนั่นเงี้ยนั่นเงี้ยเล่นอย่างนี้ได้ด้วยไอ้เหี้ย ตั้งนานไม่เคยทำ เรากำลังออกจาก hyperspace ภายใน3 2 1จำเอา ยังไม่ออกไอ้เหี้ย เงี้ยวนาบู เมืองตีด ตีดตีด motherfucker ตีดตีดเนี่ยไม่ใช่ ติ้งอะติ้งอะติ้งอะติ้ง โอ้โห ยาวอ่ะผมบอกเลย โอ้ side quest ไม่ใช่ side quest ใช่ side quest side quest ในการเก็บไคเบอร์ไอ้เหี้ยอย่างเยอะ โอ้โห เราตามไอ้เครื่องหมายตกใจไปก่อนนะ <laughs> อย่าไปตามไอ้วงแหวนไอ้วงพวกนี้ดีกว่านะฮะ วิ่งไปเลย วิ่งเร็วสุดแล้วเนี่ย
Step aside. It's my turn.
แม่งอย่างเยอะ นาบูมึงเป็นลายต่อไป เฮ้ย
A bounty hunter with a long
A bounty hunter with a long ponytail
I believe I saw someone matching that description over in that direction.
เธอ bounty hunter ไว้ผมหน้าม้า ผมหางม้าไอ้เหี้ยตรงนู้นน่ะ โอเค ไอ้วะ ทางนี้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 อยู่ทางนี้สินะ ผมหางม้าวิ่งไปทางนี้แล้ว <coughs> โอ้ช่วงนี้ใช้เสียงเยอะ อย่างกับแหกปาก โอเค เจ้าโจรขโมย holocron เฮ้ย มันนายไม่แล้วปะ
A lady with a long ponytail, eh?
A lady with a long ponytail
I saw one scaling that rooftop earlier.
อยู่ตรงนู้น ไง
Didn't think anything of it.
นู่นน่ะ เฮ้ย ตามเลย คนนี้หรือเปล่า ก็ใช่นะ แต่มึงไปทางนู้นน่ะ มึงขึ้นไปยังไง <laughs> คำถามอยู่บนหัวกูเลยไอ้เหี้ยมึงขึ้นไปยังไงวะ ไอ้เหี้ยขึ้นยังไงวะ <laughs> เชี่ย เดี๋ยว ขึ้นอย่างนี้เหรอแม่นาง <laughs> ขึ้นอย่างนี้เหรอ ไอ้เย็ดเข้ ตามมาจับโจรโจรแม่งอย่างเฟี้ยวไอ้เหี้ยปีนขึ้นกำแพงไปแล้ว ปีนขึ้นมาอยู่บนนั้นแล้วไอ้เหี้ย มันนี่เลยไอ้สัตว์ <coughs> เฮ้ย มึงอะ
What?
เอ้า
Holocron?
What Holocron?
What makes you think I know anything about that?
What made you think I do anything about to just
Why don't you just run along?
เฮ้อ มันหนีไปแล้ว
How long are you gonna chase me?
เฮ้ย มันหนีไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย อย่าหนีไอ้สัตว์อย่าหนี อย่าหนีเอ้ยอย่าหนี
Won't catch me.
ตายไอ้สัตว์ตายตาย ไอ้เหี้ยกูมี lightsaber กูมี lightsaber นะโว้ยนี่แน่ เรียบร้อย
You're relentless. Chasing.
ซีรีส์ของ Walk a Deal We cannot afford to lose knowledge can record them.
Smart move. You'll find your precious holocrons floating around the systems between Tatooine.
Smart move ฉลาดในการนู่นเนี่ย
I jettison them into space. I only came here.
ได้มาละ กูก็จะฆ่ามึงอยู่ดีมึงจะไปไหนฮะ มึงไปไหนฮะมึงไปไหน เฮ้ย เฮ้ยผี ผีสัตว์ผีผีชัวร์ไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยข้างล่างไประเบิด โอเคเรียบร้อยหมดปัญหาหมดปัญญาเรียบร้อยแล้วครับไปกลับสู่ holocron มีตั้ง5อันเนี่ย holocron อ่ะ เย็ดเค โอ้โหนี่กูต้องไล่ตามหา holocron เยอะขนาดนี้เชียวอ่ะ เหี้ย5อันโอเคเราจะลองดู มันพูดเหมือนประมาณว่ามันขายไปแล้วไอ้ holocron อะไรนั่นน่ะมึงอยากได้มึงต้องไปเอานู่นน่ะนู่นเลยอ่ะ คือมึงต้องไปตามหาเอาเองแล้วอ่ะ อีนี่ ไอ้ bounty hunter ตัวนี้เนี่ย โอเคไป กลับยานกลับไปที่ยาน
Over here.
โอเคมันไปยานไหนวะ นาบูนาบูนะ เพื่อนยังไม่มา เดี๋ยวให้มันมาเราก็จะไปเลย ไม่ใช่ อีกคนนึง โอ้ยเย็ดเข้เหี้ยอะไรเนี่ย
Prepare to be destroyed.
โอ้ยเย็ดเข้แม่งเรามาอยู่ในสมรภูมิเนี่ย
Enemy in my sights.
ปล่อยบูส เฮียแล้วกูจะไปไหนอ่ะ กูจะไปไหนก่อน คืนที่เริ่มงงๆแล้วนั่น ไอ้รอยอย่างเต็มไอ้เหี้ย เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย นาบู เดี๋ยวนะเราจะไปไหนนะ เราจะไปไหนนะ อันนี้อะไรอ่ะ Story Level อันนี้มัน Story Level ไอ้เหี้ย กูควรไปไหนอ่ะ อันนี้เหรอนาบูตีฟไม่ใช่ เดี๋ยวนะมันซับซ้อนและซ่อนเงื่อนไอ้เหี้ย โอเคตอนนี้เราตามมาถึงนี่แล้วใช่ไหม แล้วตอนนี้นาบูสเปซ แล้วเราก็ต้องเก็บ ไอ้อันนี้เหรอ โอเคถ้าให้เก็บถึงนี้เราก็ต้องไปเก็บกันดิ เก็บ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  ยิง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  แตกสิสัตว์ แตกแล้วเย่ได้มาแล้วอีกหนึ่ง หาคูณ5เลยเหรอ โอเคแล้วไงต่อ แล้วไงต่อ ก็คือเราต้องสแกนหาในนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ไอพื้นที่นี่ใช่เหรอ นี่ เออ นี่ไง อ๋อ มันอยู่สเปซ มันไม่ได้ไปไหนเลย เออ ได้ จัดไป มาไอ้สัตว์ มาได้แล้ว ขาดอีก2โอ้ย จะครบแล้ว Holocron ไอ้เหี้ย ภารกิจนี้ยาวชิบหายเลย <laughs> มาไอ้สัตว์อยู่ไหนวะ นั่นไง Holocron ปึ๊บ เรียบร้อย อีกอันนึงอยู่ไหนอ่ะ อีกอันนึงอยู่ไหน นั่นคือคำถามอยู่นี่เหี้ยแม่งเจอแล้ว มุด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 โอ้ควงสว่างไอ้คนดูตาบอดตายหามือ <laughs> มึนละสิมึนละสิ yes เราเก็บ holocron มาได้แล้ว เข้าสู่ความไวแสงวุ้มกับโฮโลซอง <laughs> เย็ดเข้โอ้ยภารกิจแบบ มันปริศนานะก็ดูสนุกดีนะ เกม LEGO Star Wars แล้วแม่งมี DLC โอ้โห แม่งกูว้ามานี่เลยเหรอ กูว้ามานี่เลยล่ะ
My thanks for recovering the holocrons from that bounty hunter.
My thank for recover the Holocron from the Bounty Hunter
It's unfortunate we had to let her go free, but preserving this ancient Jedi wisdom had to take priority.
ขอบคุณมากที่เอา Holocron กลับมาได้จาก Bounty Hunter นะ ขอบคุณ มาก
How to build your own lightsaber.
และนี่ Let's see how to bring your own lightsaber Yoda top
Yoda's top 10 Force powers. Number 5 will shock you.
10 Force
Obi-Wan's Guide to Snappy One-Liners.
Power number 5 shock you
Yes, it all appears intact.
โอ้โห ความรู้ที่ว่าก็คือขนาดไซส์ของดาบเนี่ยนะ <laughs> ให้ตายเถิด โอเค complete แล้วอ่ะ มัน complete แล้วอ่ะ <laughs> โอเค เรียบร้อยแล้วครับผม ไป ออก ไม่ได้ออกธรรมดาออกไปเลยอ่ะ แม่ง โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบ Galactic Peace Studio กับเกม LEGO Star Wars The Skywalker Saga ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยล่ะ